สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนอันเป็นที่รักนะคะ เกดมาละค่ะ วันนี้เกดนำเรื่องราวประสบการณ์ดีๆนะคะ ในสายอาชีพทำผมนะคะ ก็ เกดนี่ก็ทำผมมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วเนาะ วันนี้เกดก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เพราะว่ายังมีบางกลุ่มนะคะที่ยังไม่มั่นใจในเรื่องของการเปิดร้านนะคะ ว่าเราจะเปิดร้านเรามีเงินทุนเท่านี้เราจะเปิดร้าน ได้ไหม แล้วก็ทำเลแบบนี้ควรจะเปิดไหม วันนี้นะคะเรานำเรื่องนี้มาคุยอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วคลิป การขั้นตอนการเปิดร้านใหม่นี่เกดเคยทำคลิปไว้อยู่คลิปหนึ่งนะคะ แต่วันนี้นะคะเกดก็อยากจะนำ มาขยายความนะคะ อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เราเกิดความมั่นใจนะคะ สำหรับเกดนะคะเมื่อย้อนกลับไปนะคะต้องเท้าความก่อนย้อนกลับไปเมื่อสิบ ยี่สิบปีที่แล้ว ตอนนั้นเกดลงทุนนะคะ เกดลงทุนเนี่ยมีเงินไม่ถึงแสน เกดเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อน ค่าเช่าก็ไม่แพง ค่าเช่าตอนนั้น แปดพัน นะคะ แต่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจ บ้านเราเนี่ยก็ถือว่าดีนะคะ หาเงินง่ายนะคะ หาเงินง่ายลูกค้าก็เยอะเนาะ ก็ ค่อนข้างที่จะ ลูกค้าใช้จ่ายสะดวก แล้วก็ใช้ใช้จ่ายง่ายนะคะ มันไม่ใช่เศรษฐกิจแบบนี้ มันก็เลยกล้าที่จะใช้เงินที่มีอยู่ลงทุนหมดหมดเลยนะคะ หมดตักเลย ไม่เหลือเงินทุนไว้สำรองเลยนะคะ ลงหมดตักเลย ก็ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บสะสม เอาเงินที่เราหาได้แต่ละวันนี่แหละค่ะ เก็บสะสมแล้วก็ใช้เงินตรงนั้นค่อยๆขยายกิจการนะคะ ค่อยๆขยายกิจการแล้วก็เอาเงินตรงที่เราทำงานได้มาหมุนนะคะ นั่นคือประสบการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ แล้วหาเงินง่าย เศรษฐกิจก็ไม่ได้เหมือนทุกวันนี้นะคะ แต่วันนี้นะคะ เก๋อยากจะมาเปรียบเทียบให้กับทุกๆคนนะคะ ที่กำลังจะเปิดร้านแล้วไม่มีความมั่นใจ ไม่มีความมั่นใจว่าทำเลราคา มีเงินทุนจำกัดเราจะเปิด ร้านได้ไหม แล้วก็ใช้เงินทุนเท่าไหร่นะคะ ก็มีคำถามเข้ามาวันนี้นะคะ เราก็มาคุยกันนะคะ แชร์ความ รู้ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆ น้องๆที่กำลังต้องการจะเป็นเจ้าของกิจการเงินล้านนั่นเองนะคะ เป็นเจ้าของร้านมือใหม่ไฟแรงนะคะ กำลังต้องการที่จะเปิดร้านแต่ไม่มีความมั่นใจนะคะ เกดอยากจะแนะนำนะคะ จากความคิดและประสบการณ์ของเกดนะคะ เราต้องเอ่อเข้าใจก่อนนะคะว่า ทุกวันนี้ นะคะ ไม่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าช่วงระยะเวลาทุกคนก็รู้อยู่มันเกิดเศรษฐกิจสภาวะเศรษฐกิจแบบไหน เราควรจะลงทุนไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะลงทุนเนี่ย เราควรจะลงทุนแบบไหนถึงจะ นำพาร้านของเราไปรอดนะคะ เกอยากจะแนะนำว่า ถ้าเรานะคะ ถ้าเราเนี่ยอยากจะเปิดร้านจริงๆเลยนะ เกเข้าใจว่า เราต้องการจะเปิดร้านจริงๆ มันอดใจไม่ได้นะคะ มันอยากจะเป็นเจ้าของกิจการ อยากจะลอง อ่า อยากจะลองว่าตัวเองทำได้ไหม อ่า ไม่อยากจะเป็นลูกน้องใครแล้ว อยากจะทำอะไรอยู่ที่บ้าน เป็นของตัวเองนะคะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ ก็เข้าใจจุดตรงนี้นะคะ ทีเนี้ย เรามาคุยกันแบบหมดเปลือกนะคะ แบบว่า ไม่ต้องให้เรามีข้อสงสัย สมมุติว่าเรามีเงินทุนจำกัดนะคะ เรา สมมติว่าเรามีเงินทุนจำกัด เราเริ่มต้นนะคะ เกอยากจะแนะนำเลยว่า ค่าเช่า อ่า สมมุติว่าค่าเช่าเนี่ย เราไปหาทำเลที่ค่าเช่าไม่แพงมาก แต่ถ้าค่าเช่าไม่แพงเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าโซนนั้นน่ะเขามีคู่แข่งไหมนะคะ มีคู่แข่งเราไหม มีร้านเสริมสวยเยอะไหม มีคนอยู่เยอะไหม มันสมเหตุสมผลกับค่าเช่าไหม อย่าลืมนะคะว่าเวลาเราเปิดร้านแล้วเนี่ยนะคะ ค่าเช่าเนี่ยไม่ได้ใช่ค่าเช่าอย่างเดียว มีทั้งค่าน้ำค่าไฟ นะคะ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหารการกินของเราอยู่ในนั้นหมดเลย ค่าสินค้า ค่าสี ค่าทุกอย่างเคมีนะคะ ก็จะรวมอยู่ในนั้นนะคะ เมื่อเราคำนวณค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟแล้วนะคะ เราก็ คิดค่าเฉลี่ยออกมาเลยว่าจะตกประมาณเดือนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เขียนไว้ เสร็จแล้วเรา ก็ไปลองเช็คอุปกรณ์ที่ร้าน ไปเช็คก่อนนะคะ อย่าเพิ่งซื้อ ไปถามราคาเขาได้ เก๋นี่ถามราคาเลย เก้าอี้ใช้กี่ตัว สมมติว่าสองตัวราคาเท่าไหร่นะคะ เราก็ดูเงินเงินเงินทุนเราด้วยอ่ะสมมติว่าเก้าอี้มันมีหลายราคา เราก็ไปเลือกเอาสิว่าราคาเท่าไหร่ที่เราจะลงทุนที่เราจะเลือกนะคะ อยู่ในงบของเรา เก้าอี้สองตัว สมมติว่าราคา เก้าอี้ สามพัน ก็สองตัวก็ หกพัน แล้ว ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เตียงสระ เขียนลิสต์รายการออกมาให้หมดแล้วอุปกรณ์หลักๆที่เราต้องใช้ในร้านมันมีอะไรบ้าง นะคะ มีอะไรบ้าง หลังจากที่ซื้อนะคะ อุปกรณ์ครบทุกอย่างแล้ว เราก็มาบวกนะคะ ราคา ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เฉพาะอุปกรณ์นะ จำนวนรวมแล้วเท่าไหร่ก็จดไว้ หลังจากอุปกรณ์เสร็จนะคะ แล้วก็ต้องมามีเสียค่า ตกแต่งอีก ค่าตกแต่งก็คือเดินน้ำ เดินไฟ ปลั๊กแต่ละจุด นะคะ ต้อง ใส่ให้ครบ แล้วก็ค่าช่างอีก เนาะ ค่าช่าง อ่า ค่าช่างอีก ก็เขียนไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ต้องมีสี มีผลิตภัณฑ์อีก คุณประมาณไว้ได้เลยนะคะ คิดค่าเฉลี่ยไว้ได้เลย เสร็จแล้วเราก็มารวมทั้งหมด ว่า เท่าไหร่ แต่ถ้ามันยังอยู่ในงบของเรานะคะ งบของเราที่มีอยู่สมมติว่าแสนหนึ่ง สมมุติว่าแสนหนึ่งนะคะ เราอย่าเทหมดตักเหมือนเกตสมัยก่อน สมัยก่อนเกตหาเงินง่ายไง แต่ทุกวันนี้ไม่ได้นะคะ อย่าเทหมดตัก ต้องเหลือไว้สัก เราลงทุนไปสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บเงินทุนไว้ ไว้หมุน ไว้หมุนในยามไหน ยามที่ low season ก็คือช่วงหน้าฝน นะคะ ช่วงหน้าฝนเนี่ย ลูกค้าจะเงียบเป็นพิเศษ นะคะ ช่วงหน้าฝน ลูกค้าจะเงียบเป็นพิเศษ เราเก็บเงินช่วงนี้ไว้ แล้วก็ช่วง สงกรานต์ คนจะกลับบ้านเนี่ย เราต้อง save ช่วงที่ วันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรก็แล้วแต่ที่วันสำคัญที่คนเขาหยุดแล้วไปเที่ยวต่างจังหวัด นะคะ ปีใหม่อย่างเงี้ย เราต้อง save เงินตรงนี้ไว้ด้วย บางครั้งอ่ะ ลูกค้ากลับบ้านเราไม่มีรายได้ตรงนี้ มีเข้ามาแต่มันก็ไม่ได้พอเนาะ เราอย่าประมาทตรงนี้นะคะ นี่จากประสบการณ์เกตเลยนะคะ บางครั้งเนี่ยเราลืมตัวว่าเราหาเงินได้ หรือเราลืมไปว่าเฮ้ยช่วงหน้าฝน ลูกค้าไม่มีเราต้องควักทุนเดิมออกมา ไม่พอค่าเช่า ไม่พอค่าลูกน้อง ไม่พอค่านั้น เราต้องทุกควักเงินออกมาเนี่ย ถ้าเราไม่ได้เก็บตรงนี้ไว้เราจะพลาดมากเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ให้เราเก็บเงินทุนไว้หมุนเวียนนะคะ ในร้าน แล้วก็ยาม low season นั่นเองนะคะ เพราะว่าร้านทำผมเนี่ยมันไม่ได้มีลูกค้าเยอะตลอดทั้งปี นะคะ อันนี้ประสบการณ์จริงเนาะ ถ้าเรา คิดแล้วทบทวนดีแล้วมั่นใจแล้วนะคะ ว่า ทุกอย่าง อยู่ในงบ แล้วก็ศักยภาพของเราฝีมือของเราเรามั่นใจแล้วว่าเราต้องทำได้นะคะ เราก็ จัดการสั่งซื้อได้เลยนะคะ ตกแต่งสั่งซื้อเสร็จเอามาวางในร้าน วางในวางในร้านเสร็จ เดินไฟ นะคะ วางในร้านเสร็จเดินไฟกระจกกระจกให้เรียบร้อยสั่งนะคะ ใครที่เช่า ตึกหรือเช่าอาคารนะคะ ถ้าเราสั่งกระจกมาจากข้างนอกมาวางเลย แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครสั่งแบบกระจกที่ ติดซิลิโคนไม่สามารถแกะโยกย้ายได้นะคะ เกดนี่มีประสบการณ์มาแล้ว เอาไปติดร้านบ้านเขา อยากจะแกะออกมาเนี่ยแกะไม่ได้ ต้องยกให้บ้านเขาเลย ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรายังเช่าเขาอยู่นะคะ ให้ใช้กระจกแบบที่มีกรอบ เวลาเราโยกย้ายเนี่ยมันจะได้ขนไปได้ ไม่ต้องซื้อใหม่ ใช้อุปกรณ์เดิมเรานะคะ เนี่ยล่าสุดเกดแกะไม่ได้เลยเสียดายมากเลยอะตัดแผ่นใหญ่มาก แกะไม่ได้ นะคะแต่ถ้าเป็นบ้านเรานะคะที่ของเรา คุณจะทำอย่างไรก็ได้นะคะไม่ว่ากันเนาะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสตามสบายนะคะแล้วแต่ ดุลยพินิจของเรานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราตกแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมานั่งเซตราคาอีก เราควรจะใช้ กำหนดค่าบริการเนี่ยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ นี่นี่ก็คือ ตัวสำคัญเหมือนกันนะคะที่เราจะต้องติดหน้าร้านให้ลูกค้าให้เขาได้เห็น นะคะแล้วลิสต์รายการมา ตัดซอยเท่าไหร่ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะ ซอยเท่าไหร่ อบไอ้น้ำราคาเท่าไหร่นะคะก่อนอื่นให้ดู ผลิตภัณฑ์ของเราค่าเช่าของเราแล้วก็กลุ่มลูกค้าแถวนั้นเขา เขาใช้ชีวิตอย่างไรนะคะเขามีกำลังพอที่จะ จ่ายได้ไหมนะคะวัดง่ายๆคือหนึ่งค่าเช่า ห้องหนึ่งเขาเช่าเดือนละเท่าไหร่เราก็น่าจะรู้แล้วล่ะลูกค้า แถวนั้นในเกรดไหนนะคะใช้จ่ายประมาณไหนนะคะ ถ้าเราคิดว่าเรายังฝีมือยังไม่ได้เก่งมากมายพอเริ่มต้นอยากจะหาประสบการณ์เพื่อฝึกมือเราไปก่อนเราก็ไม่ต้องคิดราคาแพงบวกกับผลิตภัณฑ์ก็ไม่ต้องถูกมากแพงมากเอาอยู่ที่ราคาประมาณแบบกลางๆนะคะอยากจะแนะนำเนาะเพราะว่าเกดได้อ่านข้อความนะคะอ่านคำถามเข้ามาเกดก็เข้าใจเลยเข้าใจความรู้สึกนี้เลยเพราะเราก็ผ่านตรงนั้นมา เกดผ่านตรงนั้นมาได้ด้วยตัวเกดเองคนเดียวนะคะเกดลุยมา ทุกอย่างทุกคนทำได้หมดอยู่ที่ว่า เรา นะคะจะ คืองานทำผมเนี่ยวัดกันที่ฝีมือ ฝีมือบริการคำพูดนะคะ มีลูกค้า มาแชร์ให้ฟังนะคะว่าเปิดร้านใหม่เนี่ยช่างเนี่ย ยังไม่เก่งไม่ได้ว่านะคะพี่แต่ขอให้บริการดีพูดจาดีนี่เกดนำมาฝากเลยนะคะนี่ลูกค้าพูดเองเลยจากประสบการณ์เลยตอนเกดเปิดร้านใหม่ๆเนาะ เขาก็กลับเขาสบายใจอ่ะไดผมยังฟูๆเขาก็ยังกลับมานะคะเขาให้โอกาสเราฉะนั้นแล้วนะคะความจริงใจนะคะความจริงใจความมั่นใจ การให้เกียรติลูกค้านี่เวลาเราเปิดร้านแรกๆนะคะ ให้คิดอย่างเดียวเลยนะคะคิดยังไงก็ได้ ฉันจะต้องให้ลูกค้าคนนี้กลับมาครั้งที่สองให้ได้ นะคะทำอย่างไรอย่าไปอย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องเงิน นะคะอย่าคิดอย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องเงินว่าฉันจะต้องคิดเท่าไหร่เท่าไหร่ คุณทำเต็มที่ไปก่อน ทำให้เขาเต็มที่ให้เขาประทับใจนะคะ แล้วเขาก็จะปากต่อปากแล้วร้านของเราเนี่ย ก็จะโตเร็ว นี่จากประสบการณ์จริงนะคะ ก็ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ ก็อย่างที่เกดมาแชร์เนี่ยก็เกดก็ทำแบบนี้นะคะ ได้ค่าเช่าร้านมาแล้ว แล้วก็มานั่งคำนวณนะคะ อุปกรณ์นะคะ ไป list รายการอุปกรณ์มา แล้วก็เขียนราคาจดราคาไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ว่ามันอยู่ในงบของเราไหมนะคะ เหลืองบไว้ด้วยนะคะ เหลืองบไว้ด้วยไว้หมุนจ่ายในร้านนะคะ เผื่อฉุกเฉินบ้างเนาะ อย่าเพิ่งเทหมดตักนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้มันสถานการณ์โควิด คนเนี่ยก็จะใช้จ่ายไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนเยอะนะคะ ช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้ เข้าใจว่าเราพร้อมที่จะเปิดร้านแล้ว แต่ว่าด้วยเศรษฐกิจอย่างเงี้ย พอเราเปิดแล้วบางครั้งเนี่ย มันจะรู้สึก ถ้าไม่มีลูกค้าเราก็จะรู้สึกท้อเนาะ จะรู้สึกท้อ คนที่เปิดร้านใหม่ยังไงก็รู้สึกท้อแน่นอนนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เราเตรียมใจไว้เลยนะคะ สามเดือนแรกเปิดร้าน วัดดวงไปเลย สามเดือนนะ ให้กำลังใจนะคะกับทุกๆคนที่กำลังมองหาทำเลหรือว่ากำลังจะเปิดนะคะ เวลาเราทำอะไรให้เราใช้สตินำนะคะ ใช้สตินำคิดดีๆ เพราะทุกวันนี้เศรษฐกิจมันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนเนาะ ขอให้เป็นกำลังใจให้กับทุกคน แต่ก็ไม่มีอะไรเกินความสามารถของเราถ้าเราจะทำนะคะ ทำอะไรก็ได้ที่อยู่ตรงหน้าเราทำออกมาให้มันดีที่สุด ให้มันสอดคล้องสมเหตุสมผลกับสิ่งที่เรามีที่เราเป็นอยู่ อย่างไรก็ไม่เจ็บตัวนะคะ ขอให้ทุกคนจงประสบความสำเร็จนะคะ สู้ๆนะคะ สู้ๆไปด้วยกัน เป็นกำลังใจให้นะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เกดก็นำเรื่องราวประสบการณ์มาฝากกับทุกๆคนนะคะ สำหรับคนที่ยังมีความลังเล มีความไม่มั่นใจ ยังมีความกลัวอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะคะ คิดจะทำอะไรก็ทำ แต่ขอให้ทุกอย่างมันอยู่ในความพอดีนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้รักทุกคนนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จโชคดีทุกคนและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย